สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ Message Tarot by ตานะคะ จงจำไว้ว่าพวกคุณคือ safe zone และรอยยิ้มของตา การที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกันเลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing Heal ใจ สามารถติดต่อตามาได้เลยนะคะ ท่านไหนอยาก support ค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิก การต่ออายุสมาชิก และการ support ตาทุกช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขายวอลเปเปอร์มือถือเสริมดวง แหวนพวงกุญแจกำไลข้อมือหินแท้เสริมดวง รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปเช่นกันค่ะ สวัสดีคนราศีธนูด้วยนะคะ ตาหวังว่าคนราศีธนูจะสบายดีแล้วก็เริ่มปีใหม่เป็นคนใหม่หัวใจดวงเดิม คิดสิ่งใดสมปรารถนาในทุกๆอย่างเลยนะคะ ตาเป็นกำลังใจให้เสมอค่ะ มาเริ่มเมาส์มอยซอยไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ ตาขอเช็คพลังงานก่อนนะคะ อือหือ The Fool ค่ะ หกดาบ แปดดาบ The Hierophant เจ้าชายถือถ้วย ใต้สำรับคือเจ้าหญิงถือเหรียญ คุณได้เกิดใหม่เป็นคนที่มีอิสระมากๆเลยนะคะ เนี่ย ได้เดินออกมาในเส้นทางที่เป็นตัวคุณมากขึ้นนะคะ กล้าที่จะเสี่ยง กล้าที่จะไป ถึงแม้ว่าจะเจอความท้าทายอะไร ถึงแม้ว่าจะเจอกับเรื่องที่คุณไม่คาดคิดนะ คุณก็พร้อมที่จะไป เพราะคุณรู้ว่าจักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุณอยู่ คุณคือคนที่เรียนรู้เรื่องต่างๆมากมายมาเยอะมากๆอะค่ะ เนี่ย เป็นคนใจดีใจบุญ ชอบช่วยเหลือคนอื่นเสมอ แล้วก็ตื่นมากขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้ค่อนข้างที่จะมีความมั่นคงในจิตใจมากๆเลยอะค่ะ คุณมีการรักตัวเองได้มากขึ้น ใส่ใจความรู้สึกของตัวเองมากขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะเลยนะคะ เหมือนกับแต่ก่อนคุณอาจจะเป็นคนที่เห็นคนอื่นสำคัญมากกว่าตัวเอง เห็นว่าทำอย่างไรจะทำให้คนเหล่านั้นน่ะ รักคุณชอบคุณอยากจะให้ทุกคนรักคุณอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งคุณได้รู้ซึ้งแล้วว่าถึงแม้ว่าคนเหล่านั้นน่ะ คุณไม่สามารถเปลี่ยนความรู้สึกของคนอื่นได้อะค่ะ คุณก็เลยอาจจะถูกแทงซ้ำๆ ด้วยความภักดีในตัวคุณเอง ทำให้คุณได้แข็งแกร่ง แล้วก็ไม่ค่อยไว้ใจคนอื่นง่ายๆนะคะ คุณก็เจ็บแบบนั้นมาตลอด แล้วคุณก็แข็งแกร่งมากขึ้นเรื่อยๆตามลำดับเลยนะคะ เนี่ย แต่ก็ยังใจดีอยู่เสมอ เป็นคนที่ใจดีนะคะ ใจดีจนเจ็บเองนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ แล้วเรามาดูกันว่า คนราศีธนู จะพบเจอกับการเปลี่ยนแปลง ในเรื่องอะไรบ้างคะ ในเดือนมกราคมค่ะ แปด ไม้เท้าค่ะ The Devil เจ้าชายถือไม้เท้า Temperance หกเหรียญ อืม คุณจะได้เปลี่ยนแปลงโยกย้ายตัวเอง ไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนก็ได้ หรือคุณอาจจะมีสภาวะแห่งการลงไปดำดิ่งไปสู่ด้านมืดของตัวเองอะค่ะ เพื่อที่จะไปแก้ไขปัญหา หรือเรื่องที่คุณรู้สึกว่ายังถือมันไว้อยู่ ด้านมืดของคุณน่ะ การที่แต่ก่อนเคยคิดลบ ตอนนี้คิดบวกแล้วก็จริง แต่เรื่องเหล่านั้นน่ะ มันอยู่กับคุณมานาน อาจจะยังมีบางอย่างที่คุณยังไม่ได้ปล่อยวาง แล้วคุณรู้สึกทุกข์อะค่ะ อืม คุณรู้สึกว่ามันยังไม่ได้ปลดล็อก หรือรู้สึกว่ามันเบาอะ มันต้องมีบางเรื่อง แล้วคุณก็จะเจอมัน เนี่ย คุณจะถือไม้เท้าของคุณขี่ ขี่อะไรเนี่ย ขี่ตัวอะไรสักอย่างหนึ่ง แบบรวดเร็วกระโจนไปเลยอะค่ะ แบบว่าพร้อมสู้มา ฉันจะไปปลดล็อกมัน แล้วฉันจะมีความสุขมากขึ้นเนี่ย จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับคุณจริงๆ ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงโยกย้ายตัวเอง หรือถ้าคุณรอคอยความหวังให้เทพประทานพรหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลน่ะ คุณจะได้รับการช่วยเหลืออย่างแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรเนี่ย คุณคือคนที่ใส่เสื้อสีม่วง และเนี่ยคือจักรวาล คือความรู้สึกของคุณที่ฉันได้รับการช่วยเหลือไปแล้วนะ ฉันได้เปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีมากขึ้นในทุกๆวัน ฉันมีความใจเย็นมากขึ้น อย่างนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ เนี่ย ไม่ว่าเรื่องอะไรคุณพร้อมที่จะบุกลุย ลุยน้ำลุยไฟไม่เกินจริง พร้อมที่จะให้จักรวาลช่วยเหลือเสมอ และจริงๆน่ะ มันอาจจะอยู่ใกล้เพียงเอื้อมมือ แต่แต่ก่อนคุณไม่เคยเห็นมัน เหมือนกับตัวของคุณเองอะ คุณอาจจะไม่เคยเห็นค่าของคุณเองเลยก็ได้แต่ก่อน แต่ตอนเนี้ยคุณรู้แล้วว่าคุณจะต้องลงไปแก้ตรงไหน คุณจะเอา how to อะไรมาช่วยได้บ้างนะคะ การไปเรียนรู้จากอาจารย์แต่ละคนที่มีพลังงานที่ไม่เหมือนกัน แต่ท่านก็สอนไปในทิศทางที่เป็นทิศทางเดียวกันเนี่ยแหละค่ะ อืม ไม่ว่าจะเป็นสายบุญสายจักรวาลก็คือสายเดียวกันเนี่ยแหละค่ะ แต่เป็นความเชื่อแต่ละบุคคลนะคะ เนี่ย ได้รับการช่วยเหลือแน่นอน โอกาสดีๆ โอกาสใหม่ๆ แล้วมีเรื่องอะไรอีกคะ เรื่องงานของคุณจะก้าวกระโดดมากๆ หรือการพัฒนาจิตใจในเรื่องของด้านมืดของคุณที่จะพยายามดึงคุณให้ลงต่ำขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ คุณจะสู้แล้วชนะ จะไม่ให้แบบเดวิลอะมาทำให้คุณฟุ้งแล้วก็คิดลบเรื่อยๆอะ คุณจะชนะแน่นอนนะคะ ราชาถือไม้เท้าคุณดูสิ ชนะแน่นอน สามถ้วย สเตรนท์ หกไม้เท้า สี่ไม้เท้า โอเค คุณจะกลายเป็นคนที่ก้าวกระโดดมากๆในเรื่องของสายการงาน สายพัฒนาความรู้ของตัวเองอะค่ะ คุณเป็นเจ้าของธุรกิจได้ เป็นคนที่มั่นคงมั่นใจในตัวเองมากขึ้น ขับเคลื่อนตัวเองจากอัศวินกลายเป็นราชาน่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างแม้ว่าคุณจะเนี่ยเดินลุยไฟอะ คุณก็ไม่ร้อน คุณก็ไม่กลัว อุกกาบงอุกกาบาตที่มันหล่นมาเนี่ย คุณดูสิ คุณดูสีหน้าอันมุ่งมั่นของคุณ ถือไม้เท้าแนบอก อย่างมั่นใจมั่นคง แล้วก็ก้าวต่อไป ไม่ว่าจะเจอกับอะไร คุณพร้อมแล้วค่ะ คุณ ready แล้วแน่นอนค่ะ และสามถ้วยใบเนี่ย ถ้าสำหรับคนที่พบเจอกับเรื่องความรักเราสองสามคนนะคะ มาก่อนหน้านี้ แล้วมันยังไม่ได้รับความชัดเจน ในเดือนมกราคม คุณจะใช้ความแข็งแกร่งของคุณ ที่คุณอาจจะเป็นคนที่แข็งนอกอ่อนใน ยอมเขาตลอดอะ มาชัดเจน ฉันจะไม่ยอมให้เขามีสองสามคน ถ้าเป็นเรื่องของความรักนะคะ ถ้าไม่ใช่ ก็หมายความว่า คุณจะได้หลงไหลไปกับการอยู่กับเพื่อนๆ งานสังสรรค์ การไปงานแต่ง การที่จะรวมใจเป็นหนึ่ง ได้พบเจอกับคนที่มีพลังงานเดียวกัน แล้วก็ใช้เวลาอยู่ร่วมกันแบบมีความสุขอะค่ะ อืม ไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องอะไร ที่มันจะเป็นความยากลำบาก ความท้าทายขนาดไหนอะ คุณเจอมาแล้วทุกรูปแบบ คุณผ่านไปได้แน่นอน ชนะ หกไม้เท้า สี่ไม้เท้า อืม ชัยชนะที่รอคอยมานานเหลือเกิน ประตูกำลังเปิดออกแล้ว การเปลี่ยนแปลงที่จะได้รับชัยชนะ ไม่ว่าคุณจะรอเรื่องงาน เรื่องคนรัก เรื่องการเงิน หรือเรื่องใดๆก็แล้วแต่ที่คุณขอพรไปอะค่ะ คุณจะมีความมั่นคง มีความชัดเจนมากขึ้น นะคะ แล้วก็ จะมีชีวิตที่เบาสบายได้ปล่อยวางบางเรื่องที่เป็น The Devil ใบนั้นลงได้อะค่ะ อืม หรือถ้าอยากจะเจอคนที่ใช่ คุณก็จะได้พบเจอกับเขาที่งานแต่ง ไปงานแต่งเพื่อน ไปงานแต่งคนรู้จัก ไปเที่ยวของคุณก็ได้ เช่นเดียวกันนะคะ เอาละค่ะ แล้วมีเรื่องอะไรอีกคะ The Chariot เก่งมากๆ The Universe ว้าว The World นั่นเอง The World ก็ขึ้นมาน่ะ คุณรอคอยคนรักต่างชาติหรือเปล่า สิบถ้วย เก้าดาบมากับ ราชาถือเหรียญ ถือว่ากดไปแล้วนะคะ อืม คุณจะได้ ใช้ความรู้สึกของคุณน่ะ ในการทำสิ่งที่คุณปรารถนา ไปข้างหน้าด้วยจิตหลับตา ให้ ให้สิงโตนำทางน่ะ สฟิงซ์อะค่ะ ปกติมันจะเป็นไพ่สฟิงซ์ถูกไหมคะ คุณจะ เชื่อมั่นในจักรวาลว่าท่านอยากจะพาคุณไปในเส้นทางไหน ก็แล้วแต่เลย แต่ขอให้เป็นเส้นทางที่ดี แต่คุณจะเป็นคนที่แบบว่า ไม่เป็นไร ฉันปล่อยละ ฉันปลดละวางได้ แล้วก็ปล่อยให้โลกใบนี้จัดการ พลังงานจะทำอะไรกับฉันอีก ก็ให้มันเป็นไป ให้คิดว่ามันสนุกอะ มันยากนะคะ ตารู้ แต่มันดีกว่าเราไปจมจ่อมกับความทุกข์ แล้วก็คิดลบวนไป ไม่ว่าเรื่องไหนที่คุณรู้สึกมันคลิกกับคุณก็ได้ค่ะ ที่จะทำให้คุณมีความรู้สึกที่ดีมากขึ้น หรือ มีความสุข ความเบิกบาน แล้วก็สามารถขับเคลื่อนเนี่ย ให้ครอบครัวของคุณมีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้น ถ้าคุณอยากเจอรักแท้ คุณจะได้เจอแน่นอน หรือถ้าอยากเจอคนต่างประเทศเป็นคู่ นะคะ ให้ระวังสแกมเมอร์ ก็จะมีความคิดมากอีก ในเรื่องของกลัวว่าเขาจะมาคิดไม่ดี เนี่ย ตาเลยบอกว่าไม่เป็นไร คุณจะปล่อยวางเก้าดาบ ที่มันกำลังทิ่มแทงก็คือความรู้สึกที่ไม่ดีทั้งหลายทั้งแหล่อะค่ะ ดึงออกได้แล้วใช้เนี่ย มันกลายเป็นว่าถูกแทงแต่ว่าเป็นน้ำแข็งอะ ก็คือจิตใจของคุณอันแข็งแกร่งอะ จะทำให้คุณ เคลือบดาบเนี่ยที่มันกำลังทิ่มคุณได้ แล้วก็จะมีความชัดเจนความมั่นคงเนี่ย ถือเหรียญไว้แบบเนี้ย โดยที่ยังไม่ได้แตะเหรียญเลย เพราะ จะมีจิตที่แข็งแกร่งและตื่นรู้มากขึ้นนะคะ คุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่แบบมีความสุขมากขึ้น อาจจะได้ไปได้พาครอบครัวไปเที่ยวต่างประเทศนะคะ หรือโยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปเลย แล้วก็ได้เจอคนรักที่ต่างประเทศ หรืออาจจะเป็นคนที่อยู่ต่างประเทศอยู่แล้ว มารับพลังงานด้านบวกก็ได้เช่นกัน แต่ไม่ว่าสิ่งที่ไม่ดีอะค่ะ ที่คุณจะเจอในเดือนมกราคมอะ คุณจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ อืม ใครที่ปรารถนาอยากให้จักรวาลมอบความมั่นคงทางด้านการเงินให้กับคุณ คุณจะมีความมั่นคงมากขึ้นนะคะ ทุกคนจะยอมรับในตัวคุณมากขึ้นในเรื่องของการงาน จะมีจิตที่เป็นเศรษฐีมากขึ้น จิตที่บริบูรณ์ภูมิพร้อมไปด้วยทุกสิ่งทุกอย่าง ความอุดมสมบูรณ์แมกไม้เนี่ย ใครอยากจะทำงานเกษตร ใครอยากจะทำอะไรก็แล้วแต่เพื่อโลกใบเนี้ย ให้ดีมากขึ้นนะ ในท้ายที่สุด คุณจะปลดล็อกทุกเรื่องได้ที่เป็น The Devil ที่เป็นก้าวดาบของคุณนะคะ แล้วหันกลับมารักตัวเองแบบจริงๆจังๆ กลายเป็นว่าเข้าใจโลกใบนี้ได้มากขึ้น มาเป็นคนสงสารเลย สงสารจากความรู้สึกที่คุณเคยเจ็บมาก่อน ที่คุณเคยปวดมาก่อน แล้วก็มาบอก how to ว่าคุณขจัด ความรู้สึกเหล่านั้นน่ะ ออกไปจากใจจากจิตคุณได้อย่างไร เนี่ย พบเจอกับ ความมั่นคงทางด้านการเงินเพิ่มขึ้นอย่างมากมายนะคะ เอาละค่ะ แล้วไพ่ยานาโลอยากจะบอกคุณว่าอะไรคะ ชื่อเสียงโด่งดัง ให้ทาน วาจารุนแรง นาทีทอง เทวดาประจำตัวค่ะ ถ้าใครที่ทำงานเกี่ยวกับสื่อนะ คุณจะโด่งดังมากๆเลยนะคะ หรือถ้าธุรกิจที่คุณปรารถนา แล้วคุณยังคิดไม่ตกในบางเรื่อง คุณจะหาความรู้ได้ หาความรู้ได้รอบด้านมากขึ้น แล้วก็ลองผิดลองถูกในการสร้างตัวตนไปเรื่อยๆอะค่ะ ก็ถือว่าคุณลงมือทำแล้วนะคะ แล้วคุณจะในวาระถัดๆไป คุณก็จะมีชื่อเสียงโด่งดังมากขึ้นเรื่อยๆ เหมือนคุณทำซ้ำทำวนนะคะ บ้านของคุณก็จะแข็งแกร่งมากขึ้น คุณอยากจะเป็นอิฐบล็อก คุณอยากจะมีบ้านเป็นอิฐมอญ หรือมีบ้านเป็นอิฐมวลเบา หรือมีบ้านเป็นบ้านไม้ อย่างเงี้ย คุณก็จะก่อร่างสร้างขึ้นไปเรื่อยๆอะค่ะ แล้วมันจะแน่นมากขึ้น คุณก็จะให้ทานไปเรื่อยๆ คนที่พูดกับคุณไม่ดี คุณก็จะปล่อยผ่าน เข้าใจพวกเขาว่าเขายังไม่ตื่น สงสารพวกเขาที่เขายังทำแบบนี้แล้วเขารู้สึกดี อย่างนี้เป็นต้น เข้าใจทุกคน และเข้าใจตัวเองได้มากขึ้นด้วยนะคะ และชีวิตของคุณตอนนี้น่ะ มันคือนาทีทองนะคะ ในเดือนมกราคม ยินดีด้วยนะคะ เทวดาประจำตัว สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะออกมาบอกคุณว่า อยู่เคียงข้างคุณเสมอเลยนะคะ ไม่ว่าคุณทำอะไรอ่ะ ท่านอยากจะให้คุณมีความสุข อยากจะให้คุณไม่อึดอัด ถ้าทางที่คุณเลือกอะค่ะ คุณรู้สึกอึดอัดน่ะ แล้วรู้สึกว่าคุณเหนื่อยอะ มันไม่ใช่ทางของคุณนะคะ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่า ถึงแม้ว่าร่างกายฉันไม่ไหวแล้วอะ แต่ใจฉันสู้นะ เนี่ย คือสิ่งที่ใช่สำหรับคุณอย่างแน่นอนนะคะ แล้วคุณจะได้พบได้เจอในเดือนมกราคม แน่นอนค่ะ เอาละค่ะ แล้วบทสรุปของคุณ ด้วยไพ่สำรับนี้นะคะ Distraction ค่ะ Protection ค่ะ Distance อย่าลังเลมุ่งมั่นตั้งใจ แล้วก็ไปให้ถึงเป้าหมายนะคะ คุณทำได้แน่นอน เหมือนที่น้องตาบอกนะคะ จิตวิญญาณน่ะ เทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลน่ะ ปกป้องคุ้มครองดูแลคุณเหมือนไข่ในหินเลยอะ เพราะฉะนั้น คุณน่ะ จะมีแรง จะมีไฟ ลุกขึ้นสู้ได้กับทุกอย่าง คุณเก่งอยู่แล้ว และคุณจะมองชีวิตเป็นมุมกว้าง ทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกปัญหาคือความเติบโต เนี่ยคือพลังงานของคนที่เก่งมากๆนะคะ แล้วไพ่สำรับนี้อยากจะแนะนำคุณว่าอะไรคะ เก่ง ดูสิ แปดไม้เท้าค่ะ ออกมาอีกแล้ว เก้าถ้วย ราชินีถือถ้วย และสี่ดาบ อืม ใต้สำรับคือหนึ่งเหรียญจ้า ถ้าคุณปรารถนาที่จะได้รับหนึ่งเหรียญ หรือโอกาสดีๆ โอกาสใหม่ๆ การเจริญก้าวหน้าในชีวิตอะค่ะ คุณจะต้องเอาใจลงมาเล่นนะคะ หมายความว่า เมื่อเวลาที่คุณจะต้องปล่อยวาง คุณก็ปล่อยวาง เมื่อเวลาที่คุณจะเล่น คุณก็เล่น หมายความว่า คุณจะวางใจ คุณจะนิ่งได้ คุณจะใช้ความสุขของคุณ มาทำให้ชีวิตของคุณต่อไปเนี้ย จะมีความเจริญก้าวหน้าเติบโตไปทีละสเต็ปอะค่ะ อืม แล้วก็วางใจไปเลย ใช้ชีวิตเหมือนเล่นเกม ซึ่งตาก็รู้สึกว่ามันยากนะคะ ก็พยายามค่ะทุกคน น้องตาก็พยายามอยู่ทุกวัน แล้วก็มาเป็นกำลังใจให้ทุกคนในทุกๆวันนะคะ เราต้องสู้ในโลกมายา ในโลก สาม ดี นี้ไปด้วยกันค่ะทุกคน ทุกคนทำได้ แน่นอนนะคะ ได้หนึ่งเหรียญของคุณมาไว้ในมือแน่ ได้รับการช่วยเหลือจากจักรวาล มีความก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองในชีวิต การต่อสู้กับอุปสรรคปัญหาที่คุณจะไม่ย่อท้อไปหาเป้าหมายได้อย่างแน่นอน คุณจะมีชื่อเสียงโด่งดัง และนาทีทอง ทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องตัวคุณเสมอ ถึงเวลาที่คุณจะได้รับแน่นอนค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับพลังงานด้านบวก และการฮีลลิ่งฮีลใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกม แล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ ยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Message Tarot by ตาขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ตาไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ